วันนี้เราจะพาอังเปามาเล่นน้ำเราต้องผ่านจุดสำคัญไป เราต้องผ่านทุ่งหญ้า สวาน่า ไปลูกเดินไปเดินตามทางไป นี่ อังเปาต้องผ่าอุปสรรค ขวาดหนาม นี่ทุ่งหญ้าอวาน่าทุ่งหญ้าอาป่าอเมซอนของเรา อังเปาได้ทำการเดินกวาดหญ้าไปแล้ว กวักหญ้าไปมุ่นไปอังเปาเอ้ย เพราะเราจะไปตามหาแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ แหล่งน้ำที่มีชื่อว่าเย็นสบาย ถ้าเราผ่านจุดนี้ไปได้ เราก็จะไปพบ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเรา
เออเออ เจ็บ
<laughs> โอ้โหเห็น ไหนไหน
เออเออ
เออเอาหนูจะเอามือไปหูดสิลูกมันจะบาดมือไป หนูค่อยย่างไปมุ่นไปโอ้โห เออผ่านไปแล้ว เนี่ยเห็นไหมมันก็จะล่าเริงเป็นพิเศษ เพราะว่าเราผ่านจุด
จะไปทางไหน
นี่เราจะเล่นเราเลือกเอาเลยเราจะเล่นบ่อไหน เราจะเล่นบ่อนู้นหรือจะเล่นบ่อนี้ จะเล่นบ่อนู้นไม่ไปสาไม่ได้เพราะไม่ได้อยู่เอาทางนั้นเรามาเล่นอยู่จุดนี้ดีกว่า
ม่หนูอยากเล่นสระน้ำอ่ะ
สระน้ำไม่มีคนอยู่มาเล่นนี่น้ำตกดีกว่า มาเล่นฝนเนี่ยเราจะเดินมุ่นเข้าไปแล้ว
หนูอยากเล่นว่ายน้ำ
ตัว เดี๋ยวเราก็เอานี่ไปตงน้ำไว้มันก็จะเป็นสระ
ว่ายน้ำอ่ะ
โอเคเดี๋ยวพ่อไปเอาพี่เป็ดมาให้
พี่เป็ดแล้ว
มาเร็วๆโอเค
หนูอยากเล่นน้ำอ่ะ หนูจะว่ายน้ำ
โอเค
หนูอยากว่ายน้ำทาง
เราเล่นน้ำตกอยู่นี่ก่อนแป๊บหนึ่งมันร้อน มาเดี๋ยวพ่อหาให้ นี่ไง เราก็จะมาเจอกับ ทุ่งหญ้าเฮ้ยไม่ใช่ทุ่งมาบ่อน้ำ นี่บ่อน้ำของเราเราจะเอาปูละ
หนูหนาวเอาอันนั้นกันไว้
กันไว้ทำไมเรามาเล่นน้ำ เราก็จะมาปู
ก็การน้ำ
นี่นี่ โอ้โห
จะเอามานอนนะ
หนูก็จะนอนอย่างนี้เหรอ อ่ะหนูลงมาเลยถอดรองเท้าด้วย
ให้หน่อยสิ
ฮะ
นอนไม่ได้เนี่ย
โอ้ โอ้โห มาลงมาข้างล่างก่อน โอ้โห เอาถอดเอาเหยียบเข้าไป
นะถอด
ไปเหยียบเข้าไปมันจะเป็นขี้ตม
แล้วก็กระโดดเลย
โอ้โห
กับหนูไม่